โรงเรียนบ้านเล็บเงือก ตั้งอยู่ ณ บ้านเล็บเงือก หมู่ สี่ ตำบลโคกสำราญ อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สอง มีเนื้อที่ สิบห้า ไร่ สองงาน เก้าสิบสี่ ตารางวา จัดตั้งขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด โดยนายสอน รัตนปัญญา ศึกษาธิการอำเภอ ที่ศาลาวัดบ้านหนองมะเขือ แล้วย้ายมาตั้งที่ศาลาวัดศรีบุญนาค บ้านเล็บเงือก แล้ววันที่ สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ย้ายมาตั้งเป็นโรงเรียนเอกเทศที่ริมบึงหนองศรีรักษา โดยปัจจุบันมีนายจำนงศรีคำบ่อ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และโรงเรียนบ้านเล็บเงือก ได้จัดการเรียนการสอนแบบเรียนรวมกับโรงเรียนบ้านป่าม่วง โดยมีครูจำนวนหนึ่งคน และนักเรียนจำนวนสี่คน เข้ามาร่วมในการจัดการเรียนการสอน ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเล็บเงือก นายจำนงศรีคำบ่อ จบการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเล็บเงือก ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน เป็นเวลา เจ็ด ปี สี่ เดือน บุคลากรในโรงเรียนบ้านเล็บเงือก และโรงเรียนบ้านป่าม่วง ผู้อำนวยการโรงเรียน หนึ่งคน ครูประจำการ สิบสอง คน พนักงานราชการ สองคน ครูอัตราจ้าง หนึ่งคน พี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่งคน และเจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่งคน จำนวนนักเรียน มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน โดยแบ่งเป็นระดับชั้นอนุบาล หนึ่ง ถึงอนุบาล สาม ยี่สิบแปด คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่ หก หกสิบเอ็ด คน และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม สามสิบเจ็ด คน การบริหารงาน รูปแบบการบริหารสร้างสรรค์คนดี โดยเล็บเงือกโมเดล เป็นความร่วมมือกันในการพัฒนาผ่านกระบวนการ พี แอล ซี ภายใต้เล็บเงือกโมเดล ที่ขับเคลื่อนให้เกิดความรักความสามัคคี ส่งผลให้การดำเนินงานต่างๆ ในสถานศึกษาเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และประสบผลสำเร็จทุกกิจกรรม รูปแบบการบริหารสร้างสรรค์คนดี โดยเล็บเงือกโมเดล ประกอบไปด้วย L Leader หมายถึงมีความเป็นผู้นำ สามารถชักจูงบุคคลอื่นให้ปฏิบัติงานสำเร็จตามวัตถุประสงค์ E Ethic หมายถึง มีความสามารถในการสร้างคุณงามความดีให้เกิดขึ้นในจิตใจของเพื่อนครูและนักเรียน B N G Beginning หมายถึง มีความกล้าคิดกล้าทำ เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ ที่ดีงามให้เกิดขึ้นในสถานศึกษา U Unity หมายถึง มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มีความสามัคคี กลมเกลียว เป็นเอกภาพเดียวกัน A Attitude หมายถึง การยึดหลักคุณธรรมจริยธรรม และความโปร่งใส มาบริหารจัดการงานที่ได้รับมอบหมายในสถานศึกษา G Goal หมายถึง มีเป้าหมายในการทำงานร่วมกัน โรงเรียนคุณภาพ หนึ่ง ระบบประกันคุณภาพ โรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่มีความสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการริเริ่มพัฒนา และจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีการนิเทศติดตาม และประเมินผลการใช้หลักสูตร เพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาช่วยในการจัดการเรียนรู้ อีกทั้งยังช่วยในการจัดการเรียนการสอน แหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน โรงเรียนได้มีการนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินการจัดการเรียนการสอนของครูในสถานศึกษา และได้มีการจัดทำรายงานประจำปีของสถานศึกษา หรือ เอส เอ อาร์ และจัดทำส่งเพื่อประเมินตนเองให้แก่หน่วยงานต้นสังกัดเป็นประจำทุกปี สอง ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนได้จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้นักเรียนได้มีโอกาสและความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยคณะครูออกเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อคัดกรองนักเรียนยากจน นักเรียนยากจนพิเศษ ในการขอรับทุนการศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางโรงเรียนได้ช่วยเหลือนักเรียนที่ประสบอุทกภัย และโรงเรียนได้มีการจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนที่ไม่สามารถเดินทางมาโรงเรียนได้ โรงเรียนได้มีการป้องปรามนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง และเฝ้าติดตามพฤติกรรม โดยร่วมกับสถานีตำรวจภูธร อำเภอบ้านแฮด มาให้ความรู้ความเข้าใจถึงความอันตรายของยาเสพติด สาม การจัดสภาพแวดล้อม อาคาร สถานที่ โรงเรียนได้จัดสภาพแวดล้อมให้มีความปลอดภัย ร่มรื่น น่าอยู่ น่าดู น่ามอง ห้องเรียนน่าเรียนรู้ สี่ นวัตกรรมที่เกิดจากการบริหารจัดการศึกษา โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับหนึ่งดาว โรงเรียนได้ผ่านการประเมินโรงเรียนวิถีพุทธในระดับดี โดยการจัดกิจกรรมนักเรียนจิตอาสา เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมใฝ่ดี มีจิตอาสา ช่วยเหลือสังคม มีความเมตตา มีความกตัญญู ซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น โรงเรียนเป็นแกนนำ พี แอล ซี ศูนย์เครือข่ายโคกสำราญ เรื่องการขับเคลื่อนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา โดยได้รับความร่วมมือกับทางโรงเรียนภายในศูนย์เครือข่ายโคกสำราญ ห้า ห้องเรียนคุณภาพ โรงเรียนจัดห้องเรียนเพื่อเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน มีห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ เป็นแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน เพื่อให้ผู้เรียนสืบค้นข้อมูล ห้องฝึกทักษะอาชีพตัดผม เพื่อให้พัฒนาทักษะอาชีพแก่ผู้เรียน ครูคุณภาพ หก ทักษะทางภาษาและเทคโนโลยี ครูมีทักษะในการใช้ภาษาที่ถูกต้องและเหมาะสมในการสื่อสาร และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เจ็ด การพัฒนาตนเองและการพัฒนางาน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และมีการพัฒนาตนเองด้วยการเข้าร่วมอบรม ประชุมเชิงปฏิบัติการกับหน่วยงานทางการศึกษาต่างๆ แปด จิตวิญญาณการเป็นครู ในช่วงสถานการณ์การแพร่เชื้อโรคระบาดโควิด สิบเก้า ครูมีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบที่หลากหลาย อาทิเช่น On Hand On Demand และออนไลน์ มีการจัดการเรียนการสอนนอกโรงเรียน เนื่องจากนักเรียนบางคนประสบอุทกภัย จึงไม่สามารถมาเรียนที่โรงเรียนได้ เก้า นวัตกรรมการจัดการศึกษา ครูเข้าร่วมกิจกรรม พี แอล ซี เรื่องการขับเคลื่อนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา สามารถสร้างสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยี มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ผลงาน รางวัล การได้รับการยกย่อง ครูได้รับรางวัลระดับชาติ รางวัลครูผู้สอนที่มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วิชาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี มีผลคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ รางวัลครูผู้สอนที่มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ความสามารถด้านภาษาไทย และความสามารถรวมทั้งสองด้าน มีผลคะแนนเฉลี่ยร้อยละสูงกว่าระดับประเทศ นักเรียนคุณภาพ สิบเอ็ด ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต เอ็น ที อาร์ ที นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีผลทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีผลคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ความสามารถด้านภาษาไทย ความสามารถรวมทั้งสองด้าน มีผลคะแนนเฉลี่ยร้อยละสูงกว่าระดับประเทศ สิบสอง นักเรียนมีทักษะ มีสมรรถนะที่พึงประสงค์ และมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตร นักเรียนมีความสามารถในการสื่อสาร ถ่ายทอดความคิดและทัศนะของตนได้ นักเรียนคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์อย่างสร้างสรรค์ แก้ปัญหา และอุปสรรคที่เผชิญได้อย่างถูกต้อง และเหมาะสม นักเรียนนำความรู้ด้านต่างๆ ด้านเทคโนโลยี ไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม สิบสาม นักเรียนมีทักษะที่จำเป็นสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นักเรียนมีทักษะ สาม อาร์ แปด ซี ซึ่ง สาม อาร์ คือทักษะขั้นพื้นฐานที่จำเป็นต่อผู้เรียน และ แปด ซี เป็นทักษะต่างๆที่จำเป็นเช่นกัน ซึ่งสามารถนำมาปรับใช้ในการเรียนรู้ได้ทุกวิชา สิบสี่ ผลงานนักเรียน นักเรียนแต่ละระดับชั้น มีผลการจัดกิจกรรม การเรียนการสอนโดยกระบวนการ Active Learning โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จากกระบวนการ พี แอล ซี เรื่องการขับเคลื่อนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ทั้งทางด้านวิชาการ และทักษะเสริมสร้างอาชีพ เช่นการปลูกผักบุ้งจีน การเพาะถั่วงอก การทำอาหาร การทำขนม และการฝึกทักษะช่างตัดผม ชุมชนคุณภาพ สิบห้า การประสานงานชุมชนและเครือข่าย ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน ทั้งภาครัฐและเอกชน ในการระดมทรัพยากร เพื่อการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ สร้างคุณธรรม จริยธรรม สืบสานประเพณีอันดีงามของชุมชน ให้ความช่วยเหลือ และประสานงานด้วยความเต็มใจ อย่างเต็มความสามารถ โรงเรียนบ้านเล็บเงือก ขอขอบคุณค่ะ โรงเรียนบ้านโนนพันชาติ บริหารงานโดยนายจำนงศรีคำบ่อ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเล็บเงือก ดำรงตำแหน่งรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนพันชาติ โรงเรียนบ้านโนนพันชาติ ตั้งอยู่ณ บ้านโนนพันชาติ หมู่ สิบ ตำบลโคกสำราญ อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขตสอง มีครูและบุคลากรทั้งสิ้น ห้า คน ครูประจำการ สอง คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า คน โรงเรียนบ้านโนนพันชาติ มีการจัดห้องเรียนเพื่อเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดระบบช่วยเหลือนักเรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินการจัดการเรียนของครูในสถานศึกษา และมีการจัดทำรายงานประจำปีของสถานศึกษา หรือ เอส เอ อาร์ และจัดส่งรายงานผลการประเมินตนเองให้แก่หน่วยงานต้นสังกัดเป็นประจำทุกปี นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน โอเน็ต วิชาคณิตศาสตร์ และวิชาภาษาไทย มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่าน หรือ อาร์ ที สูงกว่าระดับประเทศ โรงเรียนบ้านโนนพันชาติ ขอขอบคุณค่ะ